สวัสดีครับ วันนี้เพลินแดงสะอาดนะครับ จากไร่แดงสะอาดนะครับ ผมจะมา พูดถึง การสร้างโรงเรือนนะครับ เพราะทำไปหลายคลิปแล้วลืม เคยทำไว้แล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะลืมลง YouTube นะครับ อันนี้เป็น โรงเรือนองุ่นแบบโครงการหลวงนะครับ ใช้เสาหน้าสาม ความยาวสองเมตรห้าสิบ ปักลึกลงดินไปห้าสิบเซนหรือสามสิบเซนก็ได้ อยู่ที่ ความสูงของคนที่จะเดินนะครับ ถ้า ปักลงไปห้าสิบเซนถ้าคนที่ตัวสูงหัวจะชนคานตัวนี้นะครับ เราก็จะปักแค่สามสิบได้ ผมของผมผมปักสามสิบ สามสิบเซนนะครับ ใช้เหล็ก นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ เหล็กเคลือบกัมมันไนต์ นิ้วคูณสองนิ้ว เครื่องบนเป็นนิ้วคูณนิ้วทั้งหมดนะครับ นิ้วคูณนิ้วทั้งหมด ความกว้าง ความกว้างสามเมตรนะครับสามเมตรสามเมตรนอกเสาเพราะ เหล็กตัวนี้เขาจะยาวหกเมตร เราจะตัดได้สองท่อนนะครับ ตัดได้สองท่อน หกเมตร คือ เราจะ วัดช่วงลุ่มเนี้ย ให้อยู่นอกเสานะครับสามเมตรนอกเสา แล้วก็เครื่องบน ช่องนี้สามสิบเซนนะครับ เว้นช่องลมไว้สามสิบเซน ระหว่างหลังคากับตัวเดินลวดขององุ่นนี่นะครับ เพราะว่า ฝนจะไม่สาดเข้านะครับ เข้ามาก็จะไม่ถึงถึงน้อยมาก ใช้ ยื่นข้างนะครับ ยื่นข้าง ด้านนี้สามสิบเซนนะครับ เลยหัวเสามาด้านนอกสามสิบเซน ออกจากเสานี้มาก็สามสิบเซนนะครับ นี่ยื่นการสาดนี้ห้าสิบก็ได้ไม่เป็นไร ถ้ามีพยางเลือกก็ยื่นได้ นะครับ ช่วง ใบดั้ง ใบดั้งห้าสิบเซนนะครับ แต่ของผมนี้ห้าสิบห้า เพราะว่าผมดันสูงขึ้นไปนิดนึง เพราะพยางชายเรือ เห็นของโรงเรือนอื่นที่ทำอยู่ในกลุ่มเดียวกัน พยางเขาจะเรือเยอะ เรือเยอะผมก็เลยดันขึ้นไปอีก สามหรือห้าเซนจำไม่ได้ครับ และเสาบางบางโรงงานบางที่เขาตรงนี้จะมีรูนะครับ แต่ผมไม่มีผมก็เลยใช้เหล็กจับน็อตไปเทิร์นไว้นู้นไม่งั้นตรงนี้จะไม่ได้สามสิบ นะครับงั้นตรงนี้ไม่ได้สามสิบเซน ห้องกว้างสามเมตรเหมือนกันครับ สามคูณสาม เอ่อหนึ่งต้น เราจะต้องมีห้อง ห้องว่างไว้เข้าหนึ่งห้องนะครับ ห้องว่างคือ เราปลูกเสาที่สองก็จะมีให้องุ่นเลื้อยมา เสาสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไปอยู่ที่ว่าเราจะปลูกกี่ต้นถ้าปลูกต้นเดียวก็ใช้แค่สองห้องนะครับ สองห้องแล้วก็ ปลูกตรงนี้ นี่ห้องนี่ห้อง สำหรับ ยื่นสายฟ้าองุ่นได้เลื้อยออกสายฟ้านะครับ ต้นหนึ่งก็จะเลื้อยมาถึงเสานี้ อีกต้นหนึ่ง เราปลูกเว้นห้องมามันก็จะเลื้อยมาถึงเสานี้ มาจบด้วยกัน นะครับ การคุมพยางก็ดูในคลิปเก่านะครับคลิปเก่าที่มีอยู่ องุ่นนะ อายุเขาอยู่ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับแต่ว่า โรงเรือนอาจจะพังก่อนอันนี้ไปแล้วครับหลังคาโดนพายุหอบไปหมดแล้ว ผมก็เลยเอาเสาวรสใส่ ส่วนองุ่นนะยังอยู่นะครับ องุ่นยังอยู่แต่ว่าผมตัด เสาวรสดูแลง่ายฝ่าครับยาไม่ต้องฉีดใส่แต่ปุ๋ยรดน้ำ นะครับลูกเขาดกดีเราก็ขายได้กิโลกรัมละห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาท อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนุงนะครับมาจากของโครงการหลวง เอามาทดลองปลูกดูครับ จะออกลูกแทบทุกข้อไปเลยครับ อันนี้ก็ต้องจัดระเบียบเหมือนองุ่นนะครับนี่ผมไม่มีเวลาก็เลยห้อยตองแตงลงมาหมดเลย ไม่ได้ดึงตะคัดมาใต้ลวดองุ่นทีนี้ยอดเขาก็จะล่นลงมานะครับ เอ่อส่วนโรงเรือนนี้ผมใช้ เหล็กนิ้ว นิ้วนิ้วคูณสองทั้งทั้งสองชั้นเลย มันก็จะแพงกว่าแต่จริงๆตัวนี้ใช้เหล็กนิ้วก็พอ นี่ครับเหล็กนิ้วพอ แต่เราต้องยันตัวนี้ลงมาช่วยนะครับ ยันใบดังลงมามายันกับเหล็กตัวนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเพราะว่าปลูกมันว่านญี่ปุ่นนะครับทางไร่เราปลูกมันว่านญี่ปุ่นอยู่ประมาณยี่สิบไร่ มีอยู่สี่ห้าสายพันธุ์ อันนี้จะปลูกวันนี้แล้วครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้เราจะปลูกอีกสองไร่ จะเอาพันธุ์โอกินาวาส้มโอกินาวากับ อันโนอิโมะมาลงนะครับ องุ่นผม เดี๋ยวมาพูดถึงองุ่นต่อองุ่นน่ะ <coughs> การดูแลมันยากมากบิวตี้ บิวตี้ซิดเลตเขาจะทำให้หวานยากนะครับจะติดเปรี้ยว นี่ผมเอา แบกโอปอมาติดผมตัดด้วนแค่นี้ ตัดด้วนจากต้นใหญ่ต้นแม่ขึ้นมาตัดด้วนแล้วก็ติด เป็นแบกโอปอนะครับแบกโอปอลูกใหญ่เนื้อเยอะ มีอยู่สามโรงเรือนก็อันนี้เป็น โรงเรือนที่หลังคาเปิดนะครับ ถ้าองุ่นถ้าไม่มีหลังคาเราจะรักษายากนะครับ เพราะว่า เชื้อราโดนฝนเราต้องฉีดยาโดนฝนฉีดยาแต่เราทำแบบปลอดภัยมันจะ ไม่มีเวลาที่จะดูแลฉีดยาบ่อยขนาดนั้น อันนี้เพิ่งตัดได้ประมาณเดือน เดือนกว่าๆนะครับ ไม่ได้ป้ายดอแม็ก ตัดเพื่อเลี้ยงกิ่ง แต่ก็มีดอกนะครับ เราจะตัดเพื่อเลี้ยงกิ่งเอาไว้ทำช่วงฤดูหนาว ครับมีดอกเหมือนกัน แต่ก็เอาไว้พอได้กินแล้วมั้ง มีหลายพวงอยู่ ส่วนแบ็กโอปอเมื่อรุ่นที่แล้ว ไม่มีเวลาฉีดยาเพลี้ยไฟ อาการก็คือ ลูกระเบิด เพลี้ยไฟกินผิวเสียหายนะครับ แตก อันนี้เดี๋ยวเราตัดทิ้งให้ออกใหม่ ทำได้ทั้งปีครับองุ่นถ้ามีเวลา ถ้าเพลี้ยไฟกินแล้ว ลูกจะขยายไม่ได้นะครับ พอขยายเพื่อเติบโตไม่ได้ก็จะแตก แตกเสียหายหมดเลย อันนี้ดีที่สุด <laughs> อันนี้ครับ แตกเสียหาย ถ้าคิดทำองุ่นก็ทำพอประมาณนะครับ ทำเยอะดูแลไม่ไหว ถ้าทำเป็นธุรกิจก็ต้องอยู่กับเขา ทั้ง ปัดดอกซอยลูก แต่งกิ่งเด็ดหนวดครับ พอเลื้อยมาอย่างนี้เราก็ต้องยื่นมาเราต้องคอยเด็ด ไม่ให้เลยลงเรือนออกมานะครับ หรือจะปล่อยห้อยลงมามันก็โดนฝนเดี๋ยวก็เชื้อรากิน ส่วน โครงสร้างข้างบนที่ว่าเป็นแป๊บซี่หุ่นเนี่ยครับ แนะนำให้เป็นเหล็กไปเลยดีกว่า เหล็กหน้า นิ้วนิ้วกลมๆนะครับ นิ้วคูณนิ้ว แบบกลมแบบนี้ไอ้นี่มันสี่หุ่น หรือจะเอาสี่หุ่นก็ได้ เพราะตัวนี้ที่ผมทำเนี่ย พอลมกระพือไม่หลุดไม่หลุดก็หักแป๊บจะหักตรงนี้ พอสองสามปีโดนแดดมากๆหัก ทีนี้เราจะซ่อมไม่ได้ มันการกงใส่มันจะกงยากมากครับ คิดแล้วก็เป็นเหล็กแพงกว่ากันอีกนิดหน่อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ทั้งเรื่องปลูกมันปลูกองุ่นยินดีให้คำปรึกษา สำหรับคลิปนี้ ลุงเพลินไร่แดงสะอาดก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม